สวัสดีครับ พบกับบอลนกเขาใหญ่โนสีชั้นนะครับผม วันนี้ก็ มาทำงานนะครับ ก็เลยเอานกมาต่อน้ำนะครับ เห็นนกว่ามันเห่านะครับ ตัวหนึ่งครับผม เสียงใหญ่เนาะครับผม ก็เลยเอาเจ้าสิงห์ขอนมาต่อน้ำนะครับ นี่ยินเสียงคู่กันอยู่โดนเติบแล้วนะครับ จะติดบ่ติดเนาะครับ ตอนนี้กำลังทำงานเนาะครับ จะติดบ่ติดเพราะว่าก็มาใส่กำลังเฮ็ดงานเนาะครับผม ก็ลองมั้งครับว่าสิเป็นไดต้องไปลุ้นกันนะครับ ครับผมก็ไปลุ้นกันเลยครับ นี่ก็ทำงานอยู่นี่เนาะครับผม ไปเบิ่งครับตอนที่ถึงก็ถึงนะครับ นี่ก็ทำงานกับ พ่อสองคนนะครับ นี่ก็ขี่รถไปนะครับผมก็บ่ไกลหรอกครับคนละฝากทางนะครับผม ตอนนี้เพิ่นก็มาตากเขานะครับกำลังเก็บขึ้นเรานะครับผม เลยครับ ฮะ ตอนนี้กำลังไป ใส่กับ หม่องเพิ่นตากเขานะครับที่ติดกระท่อมนะครับผม เขากำลังเหลืองนะครับ ตอนนี้ก็มาจอดรถไว้นี่นะครับผม ก็เป็นรุ่นนะครับมันที่เป็นได นี่ก็ ตะนูนเพิ่นมาใส่ เที่ยหนึ่งแล้วนะครับผมตะนูนมาใส่ ตะนูนได้ไปตัวหนึ่งครับผม แต่ไปต้นกระเดาต้นนี้ครับผม ได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับตะนูนมาใส่อยู่นี่ ว่าดิวแกมมาสั่นว่าเสียงไงครับผม ดิวแกมเสียงไง ผมโทรถามเรามาใส่ต้นกระเดาต้นนี้นะครับ ติดอยู่ต้นนี้แหละครับ ต้นนั้นเฮ็ดดีครับผมนกต้นนั้น ตอนนี้ผมก็ใส่อยู่ต้น ม่วงนี่นะครับ เดี๋ยวไปยังเห็นควันพะเนียดครับผม เดี๋ยวไปลุ้นนะครับ เสียงมันคู่กัน ได้โดนเติบแล้วครับผม ผมคาดเหตุงานแล้วนะครับ ก็เห็นว่าเบิ้ง ว่ามันเงียบกันเลยว่าเบิ้งนะครับ โอ้ ทางยากครับผม ขังปลามันนะครับ วันนี้เราเจ้าสิงขอนมานะครับ ต้นม่วงครับผม โอ้ติดอีหลีครับผมติดแล้วครับโอ้มันครับมือนี้ครับ นี่ ตั้งแต่ติดแตะพุ่นแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว สิงขอนเฮ็ดได้แล้วครับผม มานี่แล้วครับมือนี้ เดี๋ยวเอาลงไม้เบิ้งนะครับ เจ้าสิงห์ขอนครับผม มาอีกแล้วครับ โอ้เสียงใหญ่เนาะครับตัวนี้ครับ นกป่า นกป่าเสียงใหญ่ครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ นกเสียงใหญ่ไปเลี้ยงนะครับผม มือเสามันเห่าแห้งครับผม มันก็หัวตะขันมือเสานี่แหละครับหัวจะได้ยินเสียง ยินได้เสียงเงียบ ขันโยนแตะเสาแล้วก็เงียบจนมาหอดเทียงไหมครับ หอดเสียงป๊อดนกขี้เห่าแท้ผมก็เลยเอานกมาใส่เลยครับผม ตัดสินใจเอานกมาใส่เลยครับแล้วก็เฮ็ดงานพร้อม มันก็ติดอีหลีเนาะครับผม เป็นนกเสียงไงครับผมตัวนี้ โอ้มันครับ ก็ได้ออกเทียครับนกเขาใหญ่ครับผมตัวนกเขาชาวะ นก หางกับบ่หลายครับเป็นนกหมอบไข่หรอวะครับนี่ หางกับบ่ล้นนะ ต้นไม้กับบ่มี บ่ล้นบ่อย่างนี้ครับ โอ้มันแล้วครับผม นี่ครับ ชมหนานกป่า เป็นนกเสียงแง่เนาะครับกลางพันไง เจ้าสิงขวัญ เห็นได้แล้วครับผมเจ้าสิงขวัญ ถือว่ามานะครับผมพอตะไซปุ๊บ ผมกับพอตะไซปุ๊บมาตะเกาะนกต่อขันขึ้นผมกับ ขี่รถไปเฮ็ดงานว่าจะไปหยุดอยู่หม่องเฮ็ดงานก็อยู่บ่ไกลเนาะครับเห็นนกต่อคู่เลยครับผม นกต่อเล่งจวดคู่เอาคู่เอา เขาแต่ตอนนั้นแหละครับ แต่ว่าผมเฮ็ดงานเนาะครับผม เขากันได้โดนเติบครับผมบัดนี้มันก็มิดเสียงไปเนาะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสติดนะครับ ติดอีหลีครับผมหมานครับมื้อนี้ เฮ็ดงานพร้อมเอานกมาต่อพร้อมครับผม บ่มีเวลาครับผมช่วงนี้ นกเขาใหญ่ก็บ่ค่อยได้ออกนะครับ นกเขาชวาก็ ไปต่อเรื่อยครับนกเขาชวาแต่ก็บ่ได้ลงคลิปครับผมนกชวา นกชวาก็ ผมก็ เพิ่งได้นกต่อตัวใหม่มาเนาะครับผม ต่อก็ยังได้เข้ามือปานใดดอกครับ กำลังเริ่มเข้ามือแล้วครับนกต่อตัวใหม่ผม ตัวเจ้าแก่นเพชรก็ ส่งไปพัทลุงแล้วนะครับผมให้ FC เพิ่นอยู่พัทลุงนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าหมานครับผม ครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ตรงนี้สวัสดีครับ